ในปี 2014 กลุ่มรถมอเตอร์ไซค์แฟชั่นออโตเมติกยามาฮ่ามีฟีโน่เป็นผู้ถือครองส่วนแบ่งการตลาดสูงสุด ยามาฮ่าต้องการเพิ่มทางเลือก รถมอเตอร์ไซค์ออโตเมติกแฟชั่น Yamaha Grand Filano มีพื้นฐานในการดีไซน์รูปทรงสไตล์ยูโรเปียนคลาสสิก จึงเป็นที่สนใจของผู้ใช้รถจักรยานยนต์ในระดับหนึ่ง ยามาฮ่าเจาะจงเลือกใช้ศิลปิน 4 หนุ่ม Getsunova ที่มีภาพลักษณ์ดูดีมีระดับ high class เหมาะสมกับ Grand Filano เป็นผู้ถ่ายทอดสไตล์ของ Yamaha Grand Filano ทำให้เป็นที่รู้จัก และได้รับความนิยมจากกลุ่มผู้ใช้รถจักรยานยนต์ที่มีสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกและยังมีการจัดกิจกรรม club meeting ท่องเที่ยวในพื้นที่เพื่อเป็นการพบปะสังสรรค์กลุ่มผู้ใช้ Grand Filano มีการจัดกิจกรรมพาลูกค้าเที่ยวญี่ปุ่นแบบสุด Exclusive กับ Getsunova ตอกย้ำภาพลักษณ์ชีวิตมีคลาส smart อย่างมีสไตล์ สร้างความประทับใจเป็นอย่างมาก ในปี 2018 Yamaha ไม่หยุดยั้งในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ จึงเกิดการพัฒนาไปอีกขั้นของ Yamaha Grand Filano เป็น Grand Filano Hybrid ด้วยการทำงานของเครื่องยนต์ที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยในการออกตัวทำให้ประหยัดมากยิ่งขึ้น ดีไซน์รูปทรงที่ดูพรีเมียมหรูหรา ผนวกกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างครบครัน การดูแลรักษาสามารถทำได้ง่าย ราคาไม่แพงเหมือนรถไฮบริดของค่ายอื่น กระแสรถจักรยานยนต์ไฮบริดเป็นที่จับตาจากทั่วประเทศ ถือเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในรถจักรยานยนต์ จึงเกิดการแย่งชิงความเป็นเจ้าตลาด รถจักรยานยนต์ไฮบริด ซึ่งยามาฮ่าพยายามรุกสร้างกระแสการรับรู้ในทุกๆช่องทางเกี่ยวกับ Grand Filano Hybrid ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการเปิดตัวภายในงาน Automatic is Now ทั่วประเทศ การจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้ และทดสอบระบบไฮบริด จัดทริปพาสื่อมวลชนชั้นนำขับขี่ Grand Filano Hybrid เพื่อทดสอบสมรรถนะ ซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีเป็นอย่างมาก ด้วยการทำตลาดเชิงรุกทำให้ Grand Filano Hybrid เป็นที่ยอมรับ และครองใจผู้ใช้รถจักรยานยนต์ออโตเมติกส่วนมากในท้องตลาดได้อย่างสวยงาม Yamaha Grand Filano Hybrid เป็นที่ยอมรับจากผู้ใช้งานจากทั่วประเทศ ด้วยการทำตลาดในหลาย ๆ รูปแบบ สร้างกระแสการรับรู้ในสื่อหลาย ๆ แขนงอย่างต่อเนื่อง การจัดกิจกรรมการขับขี่ของผู้ใช้ Grand Filano และ Grand Filano Hybrid ทำให้ผู้ใช้รถรุ่นนี้มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก Yamaha Grand Filano Hybrid ยังคงได้รับความนิยมในปัจจุบัน และยังสร้างกลุ่มเป้าหมายใหม่เพิ่มขึ้น ด้วยการทำตลาดเชิงรุก ทั้งการจัดกิจกรรมในพื้นที่ทั่วประเทศ การทำข่าวประชาสัมพันธ์ทุกช่องทาง การจัดโปรโมชั่นส่งเสริมการขายเพื่อให้ Grand Filano Hybrid ครองใจผู้ที่มีความสนใจในการใช้รถจักรยานยนต์ออโตเมติก ในปัจจุบัน Yamaha Grand Filano Hybrid สามารถสร้างยอดขายที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และยังคงพัฒนาต่อในทุกๆด้าน เพื่อตอบสนองความพึงพอใจของกลุ่มเป้าหมายให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด และสร้างความเชื่อมั่นว่าออโตเมติกต้อง Yamaha
ฝากกดไลค์ Subscribe See First แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยในช่องของ Yamaha Society Thailand นะครับ